มาดูกันนะครับว่าซาลาเปาของเรานะครับซาลาเปาไส้ลาวานะครับของเชฟวิราชนะครับที่มีมากที่สุดถึง8ไส้ด้วยกันเนี่ยว่ามันจะไหลจริงหรือเปล่านะครับมาดูกันพิสูจน์กันครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มด้วยไข่เค็มลาวานะครับ ไหลไหมครับไหลไหมไหลไหมฮะเยอะไหมครับ นะครับเป็นหนึ่งไส้นะฮะ ต่อด้วยนะครับช็อกโกลาวานะครับที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับลองดูกันนะฮะ นะฮะ ไหลนะครับไหลเยอะเลยนะครับ ต่อด้วยนะครับตัวนี้เป็นพุทราจีนลาวานะครับลองดูนะครับว่าจะไหลเยอะมากแค่ไหนนะครับมาดูกันนะฮะ เป็นไงครับไหลจริงไหมฮะไหลจริงไหมนะครับดูกันนะครับ ผ่าน3ไส้แล้วนะครับถือว่าไหลไส้นะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะดูกันนะครับคือไส้ ส้มแมนดารินนะครับ ไอ้ย่าเป็นไงครับเป็นไงฮะไหลไหมครับเยอะไหมฮะเยอะมาเลยนะครับ นี้นะครับผ่านไป3-4ไส้แล้วนะครับปรากฏว่าของเรานี่ไหลทุกไส้นะครับอีก4ไส้ที่เหลือเรามาดูกันที่ร้านนะครับว่าจะไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ